พี่ได้กดเริ่มเกมหรือยังคะ ทำไมเสียงไม่มีเลยล่ะ
พี่ไข่ธรรมะอยู่ม.10
พี่ไข่ธรรมะน้องเขาเรียก น้องเขาเรียกแบบ
ของตา
พี่ ก็ชวนไปเล่น ROV อ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ยน้องเก่งเก่ง เก่งกัน
เลย พี่ดาบอกว่า พี่ดาบอกว่าออกแล้ว
ไหน ไหนหรือเปล่า ระวังกันด้วยค่ะ ไปไหน ทำไมรู้สึกเหมือนแบบคนเยอะ
ได้ปืนแล้ว
น้องๆหายหมดแล้วล่ะ ไม่รู้อยู่ดีเสียงก็หาย
แสดงว่าเขาไม่ได้ยินเรา
ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว
ใช่
แป๊บนะ ผมมาแล้วผมมาแล้ว อ้าวสองคนนั้นหลุดไปแล้วเหรอพี่
แล้ว
แม่ให้ออกบ้านแล้ว เกมจะลง หมดเลย
ไม่ได้ยินเสียงเราจริงๆด้วย
ไอพี่ผมกินนมอยู่ ผมกำลังกินนม
น่าจะไม่รู้นะคะ
ผมกินนมเสร็จแล้วพี่มันอยู่ไหนพี่มา ผมพร้อมบวก
ไม่รู้
ได้ยินเสียงปืนตรงไหนนะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้หายไปไหนแหละ
ตาเหรอดีกว่า นั่น น้องก็ถามเรื่องถูกใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วบอกว่า
ใช่ค่ะ
โอ้เราเป็นเรื่อง
ระวังอยู่ในบ้านของคน
ดาวพี่ดาว
ออกมาแล้ว
ดาวพี่ดาว
Double kill.
ดาวพี่ดาว
กลับไปเอากระสุนก่อนค่ะ
Triple kill. Quadra kill.
ดาว
Dominating.
อยู่ไหน
ดาวพี่ดาว
Unstoppable.
พี่จำไม่มีกระสุน
ตรงนี้ศพเต็มเลยพี่ พี่ผมโดนยิงไม่รู้ใครยิงผมพี่
เอ้ยทำไมมันเยอะจังเลย
เฮ้ย พี่ระวังพี่หนีก่อนพี่มันกำลังวิ่งไปหาพี่พี่ต้องวิ่งหนีแล้ว หนีก่อนพี่หนีก่อน
เฮ้ยสู้ๆค่ะ ยังไง
มันเยอะพี่มันเยอะนะข้างหลังก็มีพี่ เยอะจัดเลยอ่ะพี่ต้องหนีก่อนพี่ พี่ต้องหนีแล้ว
นี่ไปไหน
เยอะมากพี่ทุกทางเลยมันอยู่ทุกทางเลยพี่ มันอยู่8ทางเลย ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน พี่ตาก็รู้พี่ตาแล้วค่ะ
เยอะจัด ตายหมดแล้วพี่